โอ้โหซอยนี้คนก็เยอะพอสมควรนะครับท่านสำหรับ โซนนี้นะครับท่านโซน ด้านนอกออกมานิดหนึ่งนะครับท่านคนก็เยอะพอสมควรนะครับขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านตามไปดูครับผมจะพาไปดูอะไรดีๆเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ ตลาดดาวลาวที่บางบอนอีกโซนหนึ่งนะครับท่านหรือว่าตลาดอีสานบ้านเฮานั่นแหละครับท่านอีกโซนหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นี่ ก็จะคนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับท่านเพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่เลยอีกสักพักนี่นะครับจะได้เบาบางลงสักทีครับเอาอีกชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่แหละครับท่าน ตอนนี้ผมจะพาพี่น้องๆท่านเดินเข้าไปข้าง ในดูอีกโซนหนึ่งของฝั่ง ตรงข้ามกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับว่าจะมีคนเยอะแยะขนาดไหนนะครับ ดูสิครับพี่น้องมีทุกอย่างเลยครับท่านทั้งผลไม้ทั้ง ปลาครับนี่เขาเรียก อะไรครับต้นนี่ครับ ทุกอย่างเลยครับท่าน ของอีสานทั้งนั้นเลยครับเนี่ยล้วนๆเลยครับต้นมะขามครับ ดูนะครับ เดินต่อไปครับพี่น้อง มาดูครับว่าจะเจออะไรมั่งครับ โอ้โหครับทุกอย่างครับ มีทั้งของมีขายด้วยนะครับ สะสมปนเปกันไปอย่างว่านะครับท่านไม่ใช่มีเฉพาะของอีสานอย่างเดียวครับ อย่างอื่นก็เข้ามาแจมเลยนะครับดูครับ ลูกท้อครับ ไม่ใช่ลำไยนะครับลูกคอนะครับท่านลูกคอครับที่บ้านเรานะครับท่าน มีเยอะแยะครับดูสิครับโอ้โหปลาหมอตัวเบลอเบล่าเลยครับ แล้วก็กบครับ ดูสิครับปลาดุก
เอาไว้นี่น้องกันเอาแม่นาย
ทั้งกบ
เอายัง
หอยเชอรี่นี่ครับหอยปังหอยเชอรี่นี่นะครับดูสิครับ ปูปลาก็มีเพียบครับโอ้โห สุดยอดครับแบบนี้ครับ ผมจะพาออกไปด้านนอกเลยนะครับไม่ไหวครับเพราะด้านในคนเยอะเกินเดินแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วครับท่าน ด้านนอกเลยนะครับ นี่นะครับดูสิครับเนี่ย โอ้โหทุเรียนก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีครับ เสื้อผ้าส่วนเสื้อผ้าก็ยังมีเหมือนกันครับนี่นะครับโซ่เสื้อผ้าอยู่ด้านในนิดๆหนึ่งครับท่านดูสิครับสวยงามทั้งนั้นเลย ดูสิครับเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยครับท่านดูสิครับ โอ้โหนี่ครับอีกฝั่งหนึ่งครับร้าน ขายของอีสานบ้านเฮาครับ ของอีสานบ้านเฮาครับดูสิครับเนี่ย เพียบเลยครับ ทุกอย่าง มาดูมาชมกันได้นะครับท่านถ้าคิดจะเดินเที่ยวสนุกสนุกตอนเช้าครับทุกวันอาทิตย์ จะมีอย่างนี้ครับท่านอยู่ที่นี่เลยครับที่ตลาดบางบอน หรือจะเรียกตลาดอะไรนะตลาดลาวเลย ผมไม่อยากเรียกตลาดลาวเลยครับยังไงผมก็ คน ลาวอีสานอยู่แล้วสำหรับผมนะครับผมก็เรียก ไม่ค่อยอยากจะเรียกว่าตัวเองเป็นนี้นะครับเดินเข้าไปดูครับว่าเป็นไงมั่งไปเรื่อยๆครับ นี่มันจะออก ทางด้านนอกเลยนะครับเนี่ย ต่อด้านนอกแล้วนะครับแต่มันมีอีกซอยนึงที่ผมจะเลี้ยวเข้าไปครับ ตรงซอยนี้ผม ตอนนั้นผมผ่านมาแล้วต้องอีกซอยนึงครับ จะเข้าไปซอยนี้แล้วก็ จะหาดูว่ามีอะไรน่าสนใจไหมซอยนี้ครับท่าน นี่ครับมีเหมือนกันครับ คนเยอะครับเนี่ยโอ้โหซอยนี้ยิ่งเยอะเลย จะเดินไปยังไงเลยที่เนี่ย ซอยนี้คนเยอะมากเลยครับเนี่ย ของซื้อของขายก็เยอะครับเป็นผักเป็น อะไรซะมากกว่านะครับท่านของอีสานไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ โซนด้านนอกแล้วครับท่านเพราะด้านไหนเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วครับ ผมจะไม่เข้าในตลาดที่ นั่นนะครับผมจะเข้าที่โซนอีสานล้วนๆเลยวันนี้ครับ คนเยอะพอสมควรครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ท่านอย่าลืม ปักหมุดเลยครับปักหมุดไว้เลยครับตรงนี้ครับที่น่าเที่ยวน่าเดินเที่ยวสนุกสนุกครับท่าน ถ้ามีรถประจำทางนะครับ รถประจำทางเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าจะ รอนานมากนะครับในแต่ละสายที่ผมมาเนี่ย ดูสิครับเนี่ย คนเยอะขนาดเนี้ย ของซื้อของขายก็เยอะเต็มไปหมดครับดูสิครับผล ไม้ก็มีเพียบครับไม่ว่าทุเรียน เงาะ ทุเรียน อะไรก็มีครับมะม่วงก็มีครับท่านฝั่งนู้นครับนี่ครับ นี่ครับซอยเมื่อกี้นี่ผมมาตรงนี้แล้วครับท่านแล้วตรงนี้ผมจะไปตรงนี้ครับ จะออกไปตรงนี้แล้วครับเนี่ย ทะลุออกไปนี่เลย คนเยอะจริงครับ ยอมรับครับว่าคนเยอะจริงครับแทบจะมองอะไรไม่เห็น นี่เข้าไปนี่คือเป็นตลาดสดแล้วครับไม่ใช่อีสานแล้วครับอีสานก็มีครับแต่ไม่เยอะ ส่วนมากแล้วผมจะเน้นที่ ของกินอีสานมากกว่าวันนี้ครับ ดูสิครับมะม่วง นี่ลูก เม่านะครับลูกเม่าครับ เม่าตัวนี้หน่อไม้ ที่บ้านเราเนี่ยครับที่เคยมีครับเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วครับปลา แล้วก็เห็ด ละโงก เม่าดูสิครับ โอ้โห น่ากินขนาดไหนครับท่านดูสิครับ
ขีดละ10 บาท
ครับ มีขนมจีนด้วยครับท่าน ขายรวมกันไปหมดเลยครับโอ้โหเพียบเลยครับนี่แบบนี้ครับสุดยอดจริงๆครับ มักคิงครับ มักคิงครับ แบบนี้ก็มีครับที่บ้านผมครับมักคิงครับ ผักแว่น โอ้โห ดูดิครับเนี่ยหอยจูบหอยเจียบก็มีครับ เพียบไปหมดเลย โอเคนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ ออกมาพาพี่ๆเพื่อนน้องท่านมาดูครับว่าเป็นไงบ้างในตลาดเราครับผมยอมรับว่าสุดยอดจริงครับท่าน คนก็เยอะของกินของขายก็เยอะมีแต่ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยครับท่าน โอ้โหผมมา ก็ไม่รู้กี่ ที่กี่ที่แล้วก็มาเจอที่นี้ครับสุดยอดจริงๆครับไม่นึกว่าจะเป็นแบบนี้เลยครับท่าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์ มาเจอกันที่นี่เลยครับท่านจะมีที่เที่ยว หาของอยู่ของกินโอ้โหครับถูกใจทุกอย่างครับมีทุกอย่างครับที่เป็นของอีสานบ้านเราครับบ้านเรานะครับ ใครที่ชอบของอีสานเราก็มาเลยครับอยู่ที่ตลาดลาวนี่แหละครับท่าน หรือว่าตลาดคนอีสานบ้านเราแล้วนะครับท่านแต่ว่าตลาดเราก็ไม่ไหวครับ ตลาดอีสานบ้านเรานี่นะครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านมากันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่าน ถ้ายาวกว่านี้ก็คงไม่ไหวครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านอยู่ดีมีความสุขเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดลาวอีกโซนหนึ่งนะครับท่านเป็นฝั่งที่ขายเสื้อผ้านะครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนน้องท่านไปดูนะครับว่าเขาขายของอะไรมั่งครับเยอะแยะขนาดไหนครับ สำหรับเสื้อผ้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มานานแล้วครับ ของตรง เมื่อก่อนนี่ผมมาบ่อยนะครับแถว บางบอนเนี่ยมาหาเพื่อน หาพี่มั่งหาน้องสาวมั่งญาติมั่งอย่างเงี้ยแล้วครับท่าน คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยทำงานอยู่แถวนี้ครับ แต่นานแล้วนะครับประมาณ20 กว่าปีว่าแล้วตอนนี้เนี่ยที่ผมกลับมาใหม่เนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าตลาดลาวอยู่ตรงไหนผมเพิ่งกลับมาเราก็หาเจอตอนนี้อยู่ที่โซน ขายเสื้อผ้านะครับท่านจะพาพี่เพื่อนน้องๆท่านมาดูว่ามีของซื้อของขายอะไรมากมายขนาดไหนนะครับ